มีเชฟชื่อกอร์ดอนไอ้เหี้ยเชฟที่ขายอาหารชื่อกอร์ดอนแรมซี่ขายมาซื้อทอสเนี่ยมาตรงนี้มันขายตรงนี้ก็ได้
ไอ้ อะไร เดินไม่ได้ <laughs> วิ่งไม่ได้
<laughs> Beta tester
<laughs> มันไม่เห็นนะดิจอแม่งอะไรเต็มจอ
เพราะไม่มีครบเพลิงด
ตามขอบอะ
ิ
อะไรวะมีคำโบราณได้กล่าวไว้เขาฉลาดเกินไปอะ
สกอล่า อ๋อสกอล่า
เราไม่สามารถแปลคำพูดของเขา
<laughs> ทำไมกูเข้าใจนี่อีกความหมายหนึ่งวะ
<laughs>
โอ้ยอ๋อง waifu เชี่ย
เอ้ยไวฟู
waifu
โดนด่ากูแน่เฮีย
เออ
กูยังจะถามว่ากูตีชาวเมืองแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
กูก็อยากรู้อะแต่มันไม่มี save กลับอะ
ข้างบนขึ้นบันไดไปแล้วเจอเลยไปนี่ไงตัวนี้ปะ
กู โอ้ยเฮีย อืม
TX มันเป็นฮิวเหรอ
ใช่
มันกูมันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
มันเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมกลับด้านปะ
เออ
อะไรฮิว โอ้
มันแพรี่มันแพรี่
เฮ้ยบอลมันหน้าตาโหด
โอ้ยมันกวาด
โอ้โหกูโดนไหมเนี่ยโดนเต็มๆติดน้ำแข็งวะ
โอ้ไม่เงี้ยผลักกูเกือบตายอ่ะ
เฮ้ยอ๋อง execute
อ๋อ
ถ้ามันล้มมา execute ได้กดค้าง พี่จ๋า จะเตก
สกิล อืม เวลอัพเลยน่านี่
โอ้โห
โอ้โหสองตัวเลยเหรอ
โอ้โห เชี่ย
คนละตัวไป
ใครเสร็จภาระก็ช่วยเพื่อนด้วยนะ โอ้ย execute ไม่ได
ไอ้เหี้ยไม่ง้างช้าไอ้เหี้ยลีลา
้ <laughs> มึงเจอแล้วล่ะ
กูนึกว่าเล่น Elden Ring ไอ้สัตว์ โอ้ยมันติดไฟ
เฮ้ยกูจะแตกเอากูจะตาย
โอ้ยกูเตะ
กูโดนลม ที
ยื้อไว้ยื้อไว้กูเติมมากูไว้เติมไว้
ม
อ้า โอ้โหไอ้เหี้ยยิงติดล้วนเลย เลกูลัสเลกูลัส
เลย แต่ดูไปเห็นวิ่งจะไปเฮ้ยมันตีกันเองมันตีกันเองได้
เลกูลัสเลกูลัสเลกูลัส
เฮ้ยมันตีกันเองมันตีกันเอง
อ้า ไอ้เหี้ยมันง้างช้ามึงเห็นไหม
รอมา เอ็นให้มันตีกันเอง
เลกูลัส อย่าตัวไว้อย่าตัวไว้
เรียนรู้อ่ะ
ไอ้ดาบไฟนี่มั่วไอ้ดาบไฟมั่วมันหมุนมั่ว
นี่ นี่
ล่อไอ้ดาบไฟไปหาขวาน
ท่าไม่ดีแล้วอ๋อง ของท่าไม่ดี
ล่อไอ้ดาบไฟมานี่
อย่างทุเรศเลยวะ กูหาตอนตัวแม่งตายวะไอ้เหี้ย
โอ้โหเต็มหัวกูเลย
รอดักรอดักมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เยี่ยมกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เติมเลือดกูเติมเลือดไอ้เหี้ยปลาไฟได้มันปาไฟได้แม่ง โดนไปดิเหี้ยเพื่อนมึงอะ โอ้
อ๋อ
แม่งเติมไฟเร็ว
อาหารหมดแล้วเนี่ยผมไม่ยังไง
กูเหลือแต่เห็ดแล้วเนี่ย
อ๋อมันตามมึง
มึงมองกูทำเหี้ยอะไรกูเห็นมึงที่รถข้างหน้ามึงไม่ตี เออไม่กิ้งเลย แม่งเร็ววันนี้แม่งกูโดนไฟตาย
กูกิ้งตัวข้าวหมดจังหวะมันหมดแล้ว
มันล่อมาทีละตัวได้ปะ
เออลองดิลอง
ล่อมาแล้วไหมตัวเดียว
เดี๋ยว มาแล้วมาแล้ว อุ้ย
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวจริงเหรอ
ตัวเดียว แย่แล้วก็ตียังไงเนี่ยแล้ว ลงน้ำเลยไฟดับเลย
ว้าย สัตว์ซุยน้ำ โอ
อันนี้ไปเล่นกับ้น้ำเลย
ยแอปเปิล
ว่ายน้ำกู
เราทำลายถ้ำนี้ก่อนไหมไอ้ข้างล่างเอาขวัญและกำลังใจก่อนเห็ด
อาหารก็หมดเลยเนี่ย
เจ๋ง พวกแม่งตึงจัดเลยวะ นี่พี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย สัตว์สัตว์โดน อ๋อกูจะลง
ไอ้สองตัว ไอ้สองตัวไม่ตึงจัดเลย
ไอ้
เหี้ย
แค่ไอ้มอนโง่ๆ3ตัวก็เก่งกันนะเนี่ย
ยาขวดหนึ่งอะ
อาหารไป3อันแล้วเนี่ยจะมีหน้ามึงน้อยไปไหนเนี่ย
เออน้อยจริงน้อยจี๊ดเลยอะ
ต้องบริหารให้ดี อ้าวมึงแย่
เฮ้ยมันกิ้งหลบด้วยว่ะไอ้เหี้ยผู้เล่นปะเนี่ย เอาระเบิดตัวตายเคลือบด้วยไฟ อ๋อเหี้ยใคร
ตกใจตกใจ เฮ้ยคุ้นๆวะ ไม่ใช่วะ
เราต้องไปเคลียร์ไอ้10ตัวนั้นนะ
เฮ้ยมึงยิงธนูจากข้างบนไง
เออค่อยๆตอดไปปาอะไรมาได้ไม่ใช่เหรอวะ
มันเอาไว้ใส่ ทำบ้านไง เฮ้ย
โดนไปเลยเหรอ
กู กดผิดกูกดผิด
หนูยิงได้3ลูกแล้วกูก็เหนื่อย
พี่เหนื่อยมาก
เหนื่อยง่ายจังวะ
ไปแล้วหนึ่งแล้ว
yes เต็มหน้า มันบ้ามันบ้า
มันบ้า
ว่าในนี้มันมีมิโนทอร์ด้วยนะ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ก็กูเดินมั่วไปแล้ว <laughs> รอบหนึ่ง <laughs> ไปเจอห้องบอสพอดี
เฮ้ยเอาดิพอแตก
มันจะเป็นทางวนอ่ะแบงค์นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้เออกูมองไม่เห็น
เกมกระตุกของกูละ ไอ้แต่ได้เด็ก โหเพื่ออ๋ออาวุธบางอย่างมันต้องใช้ค่าศรัทธาในการใส่อาวุธ
นี่ไงไอเฮียมินเตอร์ทอร์เนี่ย
เฮ้ย
สองตัวเลยเหรอ
กูติดในบั๊ก โอเคกูหายบั๊กละ
โอ้ยเฮียมองไม่เห็นทางเดินชนนู่นชนนี่กูอะ
กูกลับไปซ่อมทอสก่อน
อ๋อมึงกลับมาแล้วเหรอ
ตีบาตี้ อุ้ยว้าว เอามึงอยู่ไหน
เหี้ยมันเยอะอะกูเติมไว้กูเติมไว้
<laughs> ไปแล้วตอนแรก
<laughs>
หาเที่ยเลยโอ้ ผมกูพยายามแพรรี่แต่ว่า ไปล่าตัวอื่นก่อนปะเออ
หาฟาร์มก่อนไหม เออยี่ข้างล่างมันดุเออ
นู่นเนี่ยข้างบนอะบอลตี้ข้างบนอะ
ฟาร์มยาก่อนเลยกู
โอ้ย
นี่วะ เฮ้ยมันมีสองตัว
สีเหลืองไม่เก่ง
ไม่ใช่มั้ง
ได้เนี่ยมุดสีเหลืองเหี้ยอะไรมันเอาเจียวฟาดกูเอา
หมดเลยอ๋อห้าตัว
อ๋อนี่ไง 1/5 Get over here ว่ะ
อันนี้ใครเนี่ยตัวเดียวตัวเดียวโอ้ย
เป็นพิษนะ
สตัน ทีเดียวทีเดียว
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ้ย อันตีสำเร็จแล้ว
วูฟ ไตหมาป่า
รับ <laughs> รับสิ่งนี้เราต้องไปส่งเปรบ้างหรือว่ามันเสร็จเลย
ต้องไปส่งจะได้ของสวมใส่ใหม่มาคือให้
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยไปส่งทีเดียวแหละ <laughs> อ่ะแล้วเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยกูชุบกูไหว
ไม่เถอะไม่เถอะไม่เถอะเดินดีกว่าเปลืองเลือด
เติมไวเติมไวเหรอ
<laughs>
อะไรอ่ะไปเยอะอ่ะ
กูเดินเนี่ยมาบาคาออกมายังไม่ได้เลยเหี้ย เออ
วิ
กูยองเลยกูยอง
เดี๋ยวกูเจอพี่อ้วน
เลิกสตันกูได้แล้ว
<laughs> ไอ้กูแตก กูพยายามเข้าใจการแพรรี่นี่ โอ๊ย <laughs> กูเริ่มไม่เข้าใจมึงแล้ว
ไหนวะอ๋อ
โอ้
โอ้ยเหี้ยมีตัวระเบิดมาเลย
อุ้ยแม่งตีกว้างจัด
มันตีเพื่อนมันตายเหี้ย
แล้ว
เวลใกล้อัพแล้วเว้ยอีกเดียว
อย่าลืมเอาศรัทธานะ
มันยังน้อยอยู่เลย
20อ่ะ 20เริ่มโอเคนะ20
โอเคตะกี้10ใช่ไหม ไอ้สัตว์
เดี๋ยว
On the season เนี่ยไปทางไฟข้างหลังนะเห็นว่า
ไม่มี
ไปได้ปะ มีน้ำเหรอ เหี้ย วางไปได้ป่ะข้างบนเนี่ย
เฮ้ย
โอเคทางเดิม ทางนี้มันตีไปได้ปะวะ
มันมีโน้ตเขียนอยู่
ไม่ได้ ลองไปอย่างนี้ดิ เฮียเอ้ยไม่จะโดนปะ